สวัสดีครับ ก็มาดูนะครับมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ เป็น UNI-T นะครับ UNI-T ตัวนี้นะครับ ราคานะครับก็ถูกนะครับ เหมาะสำหรับนำไปปรับใช้ที่ร้านนะครับ มี 2 ตัวนะครับ ที่ร้านขาย 2 ตัวนี้ก็คือนะครับในB บวกกับ C บวกนะครับ ต่างกันตรงไหนนะครับ ต่างกันตรงที่ตัว C มีวัดค่าอุณหภูมิได้นะครับ ตัว B วัดค่าอุณหภูมิไม่ได้นะครับ ต่างกันแค่นั้นนะครับ ตัวจะมีสายไปให้ทั้งชุดนะครับ สายก็จะมีไปให้นะครับ มีถ่านไปให้เลยนะครับ ตัวถ่านก็จะอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ มีถ่านให้ด้วยนะครับ ด้านในนะครับ สายนะครับ มีสายไปให้นะครับ ราคานะครับ 480 บาทนะครับ ราคาหลักร้อยเลยนะครับ ทั้ง 2 ตัวราคาเท่ากันนะครับ เลือกเอาว่าท่านจะเอาย่านไหนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะมีถ่านไปให้เช่นกัน แต่เพิ่มสายจิ้มอุณหภูมิมาให้นะครับ เพิ่มสายจิ้มอุณหภูมิมาให้นะครับ ตัว C ไม่มีแบตเตอรี่ไปให้นะครับ แจ้งก่อนนะครับ ตัว C ไม่มีแบตเตอรี่ไปให้ แต่มีสายอุณหภูมิไปให้นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านสนใจก็สั่งได้เลยนะครับ สวัสดีครับ